อ่าสวัสดีครับก็ วันนี้จะมารีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะ นี่เลยครับตัวนี้เลย ราคาไม่แรงนะครับ ราคา สี่ร้อยสอง บาทรวมส่ง อันนี้ที่ผมซื้อนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นะ คือทำงานได้ดีเลยนี่ใช้มาจะอาทิตย์แล้วนะครับ สุดยอดเลยอ่ะ นะ สุดยอดมากเลยอ่ะ อาทิตย์กว่าแล้วที่ใช้มาดูดได้เยอะนะครับ มันเข้าไปใต้เตียงแล้วเห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะออกมา เราก็รอมันไป เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะ ตะกี้มันออกไปดูดตรงครัวเองเนี่ยนะบ้านผมใหญ่อยู่นะเดี๋ยวผมให้ดูบ้านผมนะครับ เนี่ยมันออกไปดูดตรงนี้มาด้วยนะ เนี่ยบ้านผมมันดูดทั้งบ้านเลยนะครับนะ บ้านผมใหญ่อยู่นะ นี่ครับ แต่บางทีเราก็ต้องไกด์มันนะอย่างอันเนี้ยเครื่องมันมันติดไอ้นี่มันก็อาจจะวิ่งไม่ ไม่ถึงผมก็ต้องจับมันมาวางไว้ตรงเนี้ย นะครับเนาะมันดูดแต่ว่ามันดูดดีนะครับนะส่วนใหญ่ก็ถ้าเราไม่ไกด์มันถ้าเราใจร้อนอ่ะเราก็จับมันไปวางเลยแต่ถ้าเราไม่ใจร้อนเราก็ปล่อยมันดูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้นะครับ นะ อ่ะอย่าถ่ายสักสิบนาทีเลยแล้วกันนะดูซิว่ามันจะไปถึงไหน ห้านาทีก็พอนะครับ เนี่ย วิ่งไปไป การทำงานจะเป็นลักษณะกดปุ่มเดียวนะครับมันก็ปล่อยวิ่งแบบสุ่มชนแล้วมันก็จะเปลี่ยนทิศนะครับ นะครับ นะใครสนใจก็ สั่งซื้อได้นะครับ นะ คือ มันดูดทั่วอยู่นะดูดในสิ่งที่เราปกติคนเขาทำความสะอาดไม่ถึงนะมันก็มันก็เข้าไปนะ อย่างใต้ตู้โมเดลอันนี้มันก็เข้าไปมาแล้วนะเนี่ยใต้ตู้โมเดลเนี่ยนะมันก็เข้าไปมาแล้วนะครับ นะ ชาร์จใช้เวลาชาร์จก็ สามชั่วโมงทำงานชั่วโมงครึ่งนะทำงานเก้าสิบนาทีนะครับ ดูดไป ดีกว่าเราทำเองไหมดีกว่าครับ เพราะแม่ผม confirm มาแล้วนะ ปกติแม่ผมมันจะเป็นคนคอยถูพื้นอะไรเงี้ย ยังไม่ออกมาเลย ประมาณนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับใต้ทีวีอันนี้นะ อ่างั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่าก็ เอ่อแบตหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะว่ามันดูดไปมากน้อยแค่ไหนอะ วิธีแกะก็คือเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมเห็นบุ่มตรงนี้ไหม เอานิ้วสอดไปนะครับแล้วก็ เนี่ยสอดไปอย่างนี้แล้วก็ดันขึ้นมา วางไว้ แล้วก็เปิดฝาเห็นไหมเห็นที่จับสองข้างไหม เปิดฝา ครับ วางไว้ เห็นที่เห็นที่จับสองข้างนี้ไหมนะครับดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมา ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเปิดไฟแป๊บนึง เนี่ยเดี๋ยวดูมาดูนะมันฝุ่นเยอะไหมก็เปิด โอ้เยอะมากนะครับนะแล้วก็เอาแปรงเนี่ยปัดออกออกโอเคป่ะ อ่างั้นคลิปรีวิวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ